ไทยวันนี้พบกับดิฉันกุลธิดา ช้วนกุลเช่นเคยนะคะ พบกันในวันนี้ค่ะ การเลือกตั้งที่จะมาถึงนี้เนี่ยมีการมองกันว่าจุดยืนทางการเมืองก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะคะ ในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของประชาธิปไตยเผด็จการนะคะแล้วพรรคส้มเนี่ยเขาก็ เอาจุดนี้มาเป็นจุดขายมีลุงไม่มีเราก็ปังไปเลย พอมารอบนี้มีการมองกันว่าเรื่องของทุนเทา และการแก้ไขรัฐธรรมนูญคือจุดยืนทางการเมืองที่มีการถามกันนะคะ เราก็เลยได้เห็นว่าพรรคส้มเขาก็มีสโลแกนอีกแหละ อันล่าสุดที่เห็นก็คือมีส้มไม่มีเทา มีเราไม่มีแป้งเขาใช้สโลแกนนี้นะคะ แต่ จากสโลแกนนี้นี่แหละดูเหมือนจะแบบ เจอย้อนสอนต่อกลับคืนนะคะ เพราะที่รัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยออกมาบอกว่าจะมีผู้สมัครสสนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นอดีตสสด้วยหรือเปล่า คือรายชื่อที่จะโดนเนี่ยเห็นว่ามีเป็น10และมีหลายพรรคการเมืองเลยทีเดียวที่ไปพัวพันเกี่ยวกับเรื่องของเทาๆ คนแรกที่โดนไปเนี่ยก็คือพรรคประชาชน ตอนนั้นก็คือเป็นปฏิบัติการจับยาเสพติด แล้วก็มีการพัวพันเรื่องของฟอกเงินที่ผู้สมัครของพรรคประชาชนโดนนะคะ ในตอนนั้นเนี่ยยังสามารถหาคนแทนได้เพราะว่ามันอยู่ในช่วงของการรับสมัครพอดี แต่ตอนนี้ก็คือปิดรับสมัครไปแล้ว และก็ไม่รู้ว่าจะปล่อยกันออกมาเมื่อไหร่ไอ้ที่ว่าเป็น10เนี่ยนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นเมื่อวานนี้มาแล้ว1จากพรรคประชาชนอีกแล้วนะคะ เป็นผู้สมัครสสจังหวัดตาก เรื่องนี้จะส่งผลยังไงและการจับจังหวะที่ก็รู้อยู่แล้วอ่ะก็ถ้าไม่รู้แล้วจะพูดได้ไงว่ามีอีกเป็น10แต่ยังไม่มีการออกหมายจับมา ยังไม่มีการจับกุมจะจับกันตอนไหน ไอ้จังหวะเวลาเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่น่าวิเคราะห์เดี๋ยวพูดคุยกันกับทางคุณเผด็จภูรีปฏิภาณหรือพญาไม้นะคะสวัสดีค่ะคุณเผด็จคะ
ครับผม
คุณเผด็จมองปฏิบัติการที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ยังไงบ้างเอาละ เขาก็ว่าเขาทำตามหน้าที่อ่ะแต่เราก็แยกมิติมาในมิติทางการเมือง มันก็อดคิดไม่ได้ใช่ไหมคะ
คือสิ่งที่เรา ดูถูกหรือว่าประเมินต่ำไปเนี่ย คือประเมินประชาชนต่ำไปไม่ใช่ประชาชนที่เป็นพรรคประชาชนที่เป็นพวกเรา
ค่ะ
พวกเขานึกว่าพวกเราเนี่ยโง่เง่าต่อตุน ไม่ได้ติดไม่รู้เรื่องรู้ราว เป็นพวกไม่ประสีภาษา เป็นพวกที่หิวโหย อยากจะเข้าพระนอนเอาใจคนมีอำนาจ นั่นมันอาจจะเป็นประชาชนในยุคเก่าๆนะ อาจจะเป็นอย่างที่เขาประเมินแต่วันนี้ไม่ใช่ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ คนที่ออกมากล่าวหาคนออกมาจับกุมอะไรก็ตามแต่เนี่ย
ค่ะ
วันนี้ก็กลายเป็นเลขาพรรค ภูมิใจไทย
ค่ะ
พูดถึง คนไม่ดีในพรรคอื่น ถ้าใน9คนมีพรรคภูมิใจเขาคงไม่พูดหรอก
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ก็ในพรรคอื่นในพรรคอื่นอาจจะไปพรรค เพื่อไทย ถ้าจะเป็นไปได้
อืม อือฮึ
พรรค ประชาธิปัตย์ถ้าเป็นไปได้
ค่ะ
ก็พรรค ประชาชน
เพราะไปแล้วสองโดนแล้วสอง
พรรคประชาชาติอะไรก็ตามแต่ แต่ความมั่นใจที่เขาพูดก็คงจะไม่มีพรรคกล้าธรรมไม่มีพรรคภูมิใจไทย
ไอ้มีไม่มีพรรคภูมิใจไทยเข้าใจได้แต่ไม่มีพรรคกล้าธรรมด้วยเหรอคะ
พันธมิ
โอ้โห
ต รและใกล้ชิดที่สุดนาทีนี้ เป็นเพื่อนร่วมตาย
โอ้
ร่วมเกิดร่วมตาย
ค่ะ
ระหว่างภูมิใจไทยกับกล้าธรรม
ค่ะ
เพราะนั้นถ้ามีอะไรที่มันแผ่วพานนี่มันคือหมายจับ
ใช่ค่ะ
มันไม่มีก็ได้
อืม
ถ้าตำรวจ ยังไม่จับมันก็ยังไม่มีหมาย
ใช่ค่ะ
และหมายจับเนี่ยมันก็เป็นผู้ต้องหาไม่ใช่นักโทษ
ค่ะ
ผู้ต้องหาก็ต้องถือว่ามีความบริสุทธิ์อยู่
ค่ะ
แต่พอไปจับกุมแล้วเนี่ย พอไปจับกุมแล้วก็กล่าวหากัน
ค่ะ
แต่ผมยังไม่แน่ใจว่าในทางกฎหมายเนี่ยเมื่อคุณถูกจับกุมแล้วประกันตัวออกมา
ถ้าได้ประกันตัวเนี่ยกกตบอกว่าก็ยังมีสิทธิ์อยู่ค่ะ
ก็ใช่เพราะเขายังบริสุทธิ์อยู่
แต่เผอิญที่ผ่านมานี่ไม่ได้ประกันนะคะ
ก็การไม่ให้ประกันมันก็อาจจะเป็นการที่กระทำเกินกว่าเหตุได้
ทั้งสองคน อุ้ยแต่ถ้าคนนึงไม่ได้ประกันแล้วคนนึงได้ประกันนี่มัน
ก็ไม่รู้แหละไอ้การไม่ประกันเนี่ยเป็นอำนาจของคนเมื่อเป็นคุณเป็นต้องหาสิ่งที่คุณต้องมีคือคุณต้องไปพิสูจน์ตัวตนคุณเอง
ใช่ค่ะ
ว่าไม่ได้ผิดตามนั้นแต่การที่คุณไปอยู่ในคุกคุณจะไปชี้แจงกับใครคุณจะไปหาหลักฐานที่ไหน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ควรได้รับการประกัน
มันไม่ยุติธรรมอยู่แล้วกันทุกวันนี้มันก็ไม่ยุติธรรมอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
เพราะว่า ถ้าเป็นอเมริกาเนี่ยหรือเป็นประเทศที่เขาเจริญเนี่ยเขาจะพิสูจน์ว่าคุณผิดจริงก่อนแล้วก็ขอ ผู้พิพากษาขออัยการออกหมาย หมายถึงว่าเขาพิสูจน์แล้วว่าคุณผิด
อือฮึ
แล้วอัยการเชื่อ ว่าดูแล้วผิดจริงก็ออกหมายจับให้ไปจับมา
ค่ะ
ใช่ไหม แต่ของเราเนี่ยกล่าวหาแล้วจับเลย
ใช่ค่ะ
เอาวันนี้ผมนั่งอยู่ตรงนี้คุณนั่งตรงเนี้ย เราก็นั่งกันอยู่สองคนในห้องมืดๆอันเนี้ยนะ แล้วพออีกช่วงพักบ่ายโมงนะนี่มันก็ประมาณ10 โมงบ่ายโมงคุณไปโรงพักใกล้ๆนี่เลยนะ โดนผมลวนลาม
อ๋อ
ไม่มีใครเห็นนี่ไม่มีกล้องวงจรปิด
ค่ะ อือฮึ
ไม่มีอะไรเลย ตำรวจก็มาเอาผมไปแล้วครับ
ค่ะ
ถ้าทำไมผมประกันผมจะบอกได้ไงผมไม่ได้ลวนลามคุณ
อืม
เพราะกลัวผมจะไปยุ่งเหยิงไปควบคุมนั้นนะจนกลายเป็นนั่น
ก็ อ่าหรือกลัวหนีอะไรอย่างนี้
ก็ถ้าเขาผมก็ต้องติดคุกไปเลยดิ ถึงเวลาก็ต้องไปเข้า ประกันตัวก็ไม่ได้ ฝากขังครบก็ไปอยู่ไปเข้าคุก เนี่ย
อืม
หรือไม่เป็นไรนั่งคุยกันอยู่แค่นี้เสร็จ ผมไปแจ้งความเลยว่าคุณขโมยมือถือผมหายอันหนึ่ง คุณขโมยผม แล้วผมก็คุณก็เดี๋ยวนี้คุณอยู่รายการต่อไปใช่ไหมผมก็ไปที่รถคุณ โยนไว้ในรถ
อ่า
เข้าคุกเลยนะ
อืมใช่เพราะว่า <laughs> จนด้วยพยานหลักฐาน อืม
แล้วคุณเข้าคุกแล้วคุณจะบอกได้ไงว่าหนูไม่ได้เอา
เออ
นี่ไง ความไม่เป็นธรรมในกฎหมายไทยมันอยู่ตรงนี้ไง
ค่ะ
อย่างว่ากรณีนี่อย่างคิมคนประภาเนี่ย ผมเป็นเหยื่อครับ
อืม
แล้วก็ถูกจับไม่ให้ประกันเขาพิสูจน์อะไรเขาเอาอะไรมาพิสูจน์อ่ะเมื่อเขาออกมาไม่ได้อ่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ใช่ไหมไอ้นี่คือความไม่เป็นธรรมที่มันมีอยู่ในประเทศนี้ไง
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ผมยกตัวอย่างได้สองกรณีผมก็แจ้งคุณได้คุณก็แจ้งผมได้แล้วตำรวจก็มา เอาคุณผู้ต้องหาเพราะผมแจ้ง
ค่ะ
ใช่ไหม หรือเอาผมเป็นผู้ต้องหาเพราะคุณแจ้ง เพราะในนี้ไม่มีพยานหลักฐานใดๆทั้งสิ้น
อือฮึ
เอา วันหนึ่งเรารู้จักกันดี
ค่ะ
ผมก็บอกว่า ขอยืมกุญแจรถหน่อยดิ หรือว่าคุณลืมทิ้งไว้ผมก็เอาไปก๊อปปี้ หรือเดี๋ยวนี้ไอ้รีโมทด้วยเสียงเนี่ยถ้าคนทำเป็นใช้มือถือนี่ได้นะ
อืม โอ้
กดรีโมทได้นะอ้าว
ค่ะ
คุณนั่งอยู่คุณออกรายการต่อไปผมเสร็จผมก็กลับไปแต่ผมหงุดหงิดคุณน่ะ ผมก็ไปถึงผมก็รีโมทปุ๊บปุ๊บปั๊บดูก็ไม่มีกล้องวงจรปิดที่ไหนไม่มีใครเห็นก็ปุ๊บปุ๊บปั๊บยัดตูมไป
อืม
เสร็จแล้วอีกวันหนึ่งผมไปแจ้งความคุณก็ไม่รู้มันอยู่ไหนคุณก็ไป มันก็ไปซ่อนอยู่ใต้ที่นุ่งที่นั่งคุณซุกซ่อนพิษมีผมปิดเปิดครบเรื่อง
อืมอืม
ผมก็ไปแจ้งเราหายหายที่ไหนหายที่นี่พิทีวี มีใครมั่งก็มีคุณอยู่ ตำรวจก็มาเชิญตัวคุณไปแล้ว แล้วคุณก็พาซื้อเอ้ยหนูไม่เกี่ยวไปเปิดพับเจอผมอ้าว
อืม
ซ่อนด้วยนี่มีเจตนาเลยนี่เพราะสุกซ่อน
อืม โป๊ะเชะเลย
โอ้โหคุณเอ้ย
เรียบร้อย
คุณเอ้ย นี่แหละ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะนั้นวันนี้ เขาลงสมัครจะเป็นผู้แทน
ค่ะ
ถูกกล่าวหา
ค่ะ
ว่าพัวพันกับ
อืมมีคนแรกยาเสพติดคนที่สองนี่เรื่องเว็บพนันออนไลน์
ก็เหมือนกับ บิ๊กโจ๊ก
ค่ะ
ว่า ตรวจสอบเส้นทางการเงิน ถูกนะว่าแล้วในที่สุดดูแล้วเขาบอกว่าไม่ใช่ นี่ก็เป็นหนี้ยืมกันตามปกติ แต่คนตายคือใคร ตายไปแล้วอ่ะวันนี้ก็ยังคาราคาซังอยู่ ต้องไปหาอื่นมากบใหม่เปิดเรื่องเปิดเกมใหม่ นี่คือสิ่งที่มันมีอยู่ในประเทศนี้
ค่ะ
กฎหมายซึ่งอยากจะให้มันทันสมัยแต่มันกลายเป็นกฎหมายที่เอาไว้ย่ำยีผู้คนเนี่ย
อือฮึ
นะกรณีอย่างนี้เหมือนกันเห็นชัด คุณมาอีก9 คนแต่ขอโทษแล้วคุณคิดว่าพรรคประชาชนเขากระเทือนอ่ะไม่กระเทือน
อืม ไม่ใช่แบบว่าอ้าวไหนบอกมีส้มไม่มีเทา
ไม่ใช่เท้งนี่ ไม่ใช่ธนาธรนี่
อืม
1 ใน 400อ่ะ
ค่ะ
เขาส่ง400 เขต
ค่ะ
นี่คือ1 ใน 400ไม่มีผล
อืม
แล้วประชาชนเขาก็ฉลาดพอที่จะแยกแยะได้ว่า เมื่อมันใจมันให้แล้วอ่ะมันก็แก้ให้แทน
อ๋อก็คือคนที่เป็น FC อ่ะก็ทำอะไรไม่ได้
โอ้โหเขาก็แก้ให้เสร็จเหมือนผมกำลังแก้ให้เนี่ย ผมกำลังแก้ให้ไงผม
แต่ถ้าคนกลางๆอะคะก็อาจจะ
อ้าวนี่ผมก็กลางอ่ะผมพูดเรื่องที่มันเป็นกลางอ่ะผมถึงยกตัวอย่างคุณกับผมไม่ใช่ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างให้มันเห็นชัดๆว่าเราสองคนอยู่เนี่ยต่างเป็นผู้ต้องหาได้ทั้งสองคนเพียงแต่รูปแบบ ถ้าผม คุกคามคุณทางเพศมันฟังขึ้นถ้าคุณขโมยของผมฟังขึ้น
อือฮึ
มันแล้วแต่จะแบบไหน แต่ถ้าผมไปฟ้องคุณความทางเพศผมอันนี้ฟังไม่ขึ้น
<laughs>
<laughs> ฟังไม่ขึ้นใช่ไหมแล้วถ้าผมขโมยของคุณมันก็ยังฟังยากอีก
เออใช่ค่ะอืมอืม
ใช่ไหม มันเกิดความเจือสมของสถานการณ์นะ
อืมอืม
วันนี้แล้วคนที่กล่าวหากลายเป็น คุณเลขาพรรค
คนที่ออกมาพูดเนี่ยรัฐมนตรียุติธรรมนะคะ
และปฏิธรรมไม่ใช่รัฐมนตรีธรรมนะท่านอยู่ แต่อีกตำแหน่งท่านคือลูกเนวิน
อ่า
เลขาพรรคการเมืองที่เราจะแข่งกันเป็นรัฐบาล
แต่ลูกของคุณเนวินคุณชัยชนกนี่เขาอยู่ดีอีค่ะเขาเป็นรัฐมนตรีดีอี
อ๋ออีกคนหนึ่งก็ยังพรรคเดียวกันใช่ไหมแต่ก็นี่ก็อยู่พรรคเดียวกันใช่ไหม
ใช่ใช่อืม
โอเคใช่ใช่เขาอยู่กับอีกกระทรวงหนึ่ง
อืม
แต่ดีอีมันก็เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ
ใช่ใช่ค่ะพวกเว็บพนันอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมมันก็เกี่ยวกันถ้ามันต้องมาดีอีอ่ะ
อืม อืมอืม
ใช่ไหมมันอันเดียวกันเพียงแต่สับสนไปนิดหนึ่งเนี่ย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นไม่มีผล
อันนี้เฉพาะพรรคประชาชน
ถ้าออกมาเป็น 9 คนมาพรรคประชาชนหมดเนี่ยอาจจะมีผลเพราะ9 คนล้วนใช่เลยทั้งหมด9คนเนี่ย
หรือพรรค อ๋อ อืม
แต่ก็ เพราะเรา
แต่ ว่าไม่ใช่เขาบอกหลายพรรค
ผมก็ไม่ถึงจะเป็นพรรคเดียวกันคนก็แก้ให้หมดว่ามึงถูกรังแก
เอออืมอืม
เพราะเป็นการแจ้งความนี่
อืม
แล้วไอ้พวกนี้อยู่ในสื่อใน
ไม่ค่ะเขาเป็นปฏิบัติการเลยแบบว่า ไปจับหลายๆส่วนเหมือนอันนี้เป็นหนึ่งในขบวนการประมาณนี้ค่ะ
แล้วหวยเถื่อนมีทั้งประเทศเนี่ยมีใครจับบ้างอะ
อืม
ทั้งประเทศไทยเนี่ยมีหวยกับตำบลหนึ่งก็มี3เจ้ามือ จังหวัดหนึ่งมี5 3เจ้ามือเคยจับไหมล่ะ
เหมือนเลิกจับกันแล้วมั้งคะตอนนี้
อ้าว ก็ใช่ดิเพราะนั้นคนในกระบวนการยุติธรรมเนี่ย เริ่มแต่ตำรวจ คนก็ไม่เชื่อ
ใช่ค่ะ
ไปอัยการก็มีคดีเรื่องกระทิงแดง
บอส
ก็ไม่เชื่อ
ค่ะ
เลยอย่างนี้ไม่ได้แล้ว เลยอย่างนี้ไม่ได้แล้วแต่คนก็ไม่เชื่อเหมือนกัน
อืมอืม ถ้าอย่างนั้น พรรคอื่นๆเนี่ยจะเหมือนกับพรรคประชาชนด้วยไหมคะ จะกระทบไหมคะ
ไม่ถ้าเป็นไปอยู่ที่พรรคคุณธรรมนัสที่อันนี้ชิบหายเลย
ขอถามเผื่อหน่อยได้ไหมสมมุติมีไปลงกล้าทำเพราะว่าครั้งที่แล้วคุณอะไรนะชนภัทรนั่นก็กล้าทำนะคะ
นั่นมันถูกเปิดจากคนอื่นไม่ใช่จากภูมิใจไทย
อือฮึ
แล้วคิดหรือว่าภูมิใจไทยถ้าไปเจอเรื่องนี้ของคุณธรรมนัสเขาจะไม่คุณเนวินคุณอนุทินจะไม่คุยกับคุณธรรมนัสอ่ะ
อืม
แล้วมัน ไม่แจ้งความก็ได้ไม่กล่าวหาก็ได้ มันเป็นแค่คำกล่าวหา
อือฮึ อือฮึ
หลักฐานมันก็ว่ากันในศาลนู่น วันนี้ผมจะก็อย่างนี้ผมก็พูดเพิ่งยกตัวอย่างคุณกับผมนี่แหละ
อืม ค่ะ โอเค
ใช่ไหม
อ่ะงั้นตัดกล้าทำออกไปแต่ถ้าเป็นพรรคอื่นจะกระทบไหมคะ
ก็ไม่กระทบมันเป็นการกล่าวหาทางการเมือง
อืม
มันเกิดในภาวะนี้ถ้าเกิดก่อนเกิดหลังเลย
อือฮึ
มันก็จะมีภาระกับตัวคนแต่ว่าระหว่างหาเสียง เท่ากับคุณรังแกเขาทำให้คุณคะแนนคุณหายไปอีกนะ
อืม โอเคในทางการเมืองไม่กระทบแต่ในแง่ที่ประชาชนจะไปเลือกอันนี้กระทบแน่ๆเพราะคนคนนั้น
1 ใน 400 พรรคประชาชนไม่สนใจหรอกเขาไม่แต่ว่าคนที่จะได้
ถูกตัดสิทธิ์
คุณคิดหรือว่าคนที่ถูกตัดไปเนี่ยจะได้แต่โอเคเขาอาจจะดีกว่าเขามีกระแสแล้วถ้าเขาเป็นคนแบบมีเงินจริงๆมีรายได้มากมากมายจริงๆเขามีกระแสพรรคประชาชนแล้วมีเงิน จาก จากทำออนไลน์เขาก็มีสิทธิ์เป็นผู้แทน เพราะเขามีทั้งกระแสและกระสุน
อืม ซึ่งก็เท่ากับเสียไปแล้วหนึ่งที่ถูกไหมคะ
ก็ยังไม่รู้นี่ก็จะปล่อยเขาออกมาก่อนหรือไม่ปล่อยถ้าไม่ปล่อยมาพรรคภูมิใจไทยก็รังแกพรรค ประชาชนคนทั้งหมดเห็นที่มีใจยุติธรรมก็บอกคือนี่การรังแกกัน
อืม
คะแนนตัวเองก็หายไปอีก
อืม
ไอ้นั่นน่ะเสียผู้แทนไปครึ่งคนนั่นนะ
อืม
เพราะยังไม่ได้เสียปฏิริษีนะ
อืม
แต่ฝั่งเนี้ยในการเป็นคนแกล้งเนี่ย หนักกว่าเยอะ แล้ว พอพูดถึงเขากระโดงพูดถึงหนามแข่งรถพูดถึงที่ดินพูดถึงการบุกรุก ขอโทษครับไอ้นั่นมันหนึ่งคนนะแต่นี่มันหนักคณะนะ
อืม
ไม่ได้เปรียบหรอก
อืม
ดูตามรูปแบบกว้างๆแล้วเสียเปรียบด้วยถูกกล่าวหาด้วยว่าไม่เป็นธรรมกับการแข่งขัน
ยิ่งถ้ามาเปิดในจังหวะช่วงแบบโค้งสุดท้ายนี่
ก็นี่ไงมันคือการรังแกไง
ใช่ไหมคะ
การกลั่นแกล้งของคนที่อำนาจรัฐในมือ
อืม
กับทางนี้กลับเสียมากกว่า
อืม
โอ้ผมก็ตาแบงช่วยพรรคประชาชนแบบสุดชิสุดริมสิ้นประตูไปแล้วเนี่ยแต่ไม่ใช่หรอกผมพูดตามข้อเท็จจริง
แม้ ค่ะ
ความรู้สึก
อืม
จิตใต้สำนึก
ทีนี้สมมุตินะคะ สมมุติว่าโอ้ประชาชนในพื้นที่นั้นๆน่ะที่เราว่าที่ผู้สมัครถูกกลั่นแกล้งถ้าเขารู้สึกว่าถูกกลั่นแกล้ง เขารวมใจกันโหวตโนจะเป็นไปได้ไหมคะ
อันนี้ก็เป็นทางออก
อืม
ซึ่งพรรคประชาชนเขาคงหาทางทำ
อืม
แล้วผู้สมัครวันนี้เขาอยู่ในคุก เขาอาจจะให้ทนายออกมาพูดแทนเขาก็ได้ แต่ถ้าเขาออกมาก่อนเขาก็ไม่เสียสิทธิ์เพราะยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
อืม ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
อือฮึ
ก็นั่นแหละ
อืมแต่ประเด็นนี้ก็มีการถกเถียงกันอยู่เหมือนกันนะคะว่า ถ้าสมมุติ มันเห็นว่าแบบหลักฐานชัดเจนอะ ควรต้องขาดคุณสมบัติหรือไม่อืม
คำพิพากษาจากศาลครับ เป็นตัวตัดสินไม่ใช่คุณมานั่งคิดกันเองเองอะไรก็ตามแต่ แล้วถ้าถามว่า
อือฮึ
ไอออนไลน์เนี่ยพนันออนไลน์เนี่ยมันไม่ใช่สแกมเมอร์
ค่ะ ใช่ อันนี้นี่พูดเหมือนคุณธรรมนัสเลยนะ
ก็ใช่ดิ
<laughs> คุณธรรมนัสเขาบอกให้แยกนะ
ก็ใช่ดิไอ้นั่นเป็นอาชญากรรม
<laughs> อ่า
ออนไลน์นี่การพนันนี่มันเป็นความสมัครใจคนเล่นไม่ได้บังคับ
ค่ะ
ไม่ได้ขู่ว่าเฮ้ยไม่เล่นไม่ได้
อืม
ในโลกนี้มันถูกกฎหมายหมดนอกจากประเทศไทย
ค่ะ
เพราะอะไร เพราะมันเป็นประเทศไทยไง
<laughs>
ง่ายที่สุดชัดเจนที่สุด
อืม
ใช่ไหม
แม้มันก็มีหลายประเทศเขาก็ไม่ได้ถูกกฎหมายนะคะ
ถ้าเป็นสแกมเมอร์หมายถึงว่าคุณโทรศัพท์มาปั๊บ อ้าวผมโทรศัพท์ไปคุณมาเข้าบัญชีผมอันนี้ปล้นฮะ
อืม
วันนี้มันก็ยังมาเรื่อยๆใครคุมรัฐใครเป็นรัฐบาลอ่ะวันนี้เดี๋ยวมาเนี่ยแล้วนี่ก็บอกสงสัยเป็นสงสัยเป็นสงสัยเป็น
ค่ะ
นางก็นั่งขีดออกขีดออกมันก็มาเรื่อยๆมันเรื่อยทั้งวันทั้งคืน มันก็พยายามตามให้ได้ ขณะที่มีระเบิดแล้วทิ้งบอมไปแล้วส่งไอ้นั่นไปจีนแล้วอะไรมันก็ยังมีอยู่
อืม
ก็ยังมีอยู่ โดยที่รัฐบาลไม่มี ประเทศไทยรัฐบาลไม่ได้เพราะมันหลายรัฐบาล ประเทศไทยไม่มีความสามารถใดๆเลยที่จะป้องกันประชาชนของตัวเองไม่ให้สูญเสียเป็นแสนล้าน
อืม
ถ้าเป็นที่อื่น เขาบุกไปนานแล้วไม่ต้องมารอไอ้เหี้ยไม่ต้องมารอยิงกันก่อนหรอก
อืม ทีนี้ในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยคุณเผด็จคิดว่าเรื่องนี้ จะเป็นไม้ตายหรือยังหรือมันยังจะมีไม้ตายอื่นอีกคะ
มันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้หรอกมันอยู่ที่ประชาชนเขาจะเล่นตามคุณไหมคุณทำยังไงอย่างกรณีเนี้ยผมว่าพรรคภูมิใจไทย
เสีย
รัฐบาลเสียมากกว่าได้
โอเค ส่วนหลังจากนี้จะมีอะไรอีกก็เดี๋ยวรอดูกันแต่คุณเผด็จก็คิดว่าไม่น่าจะทำอะไรได้ใช่ไหมคะ
ทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะประชาชนเขารู้ว่าพวกคุณเป็นคนแบบไหนเล่นการเมืองแบบไหน
อืม อือฮึ
สร้างสรรค์
หรือเปล่า
หรือไม่สร้างสรรค์
อืม
เล่นแบบมี อกุศลจิตหรือเปล่า มีเถยจิตเป็นโจรไหม
ตั้งคำถามเฉยๆ
แล้วแค่ดูซิวันนี้ตึกสตง.ถล่มมาวันนี้มีผู้ต้องหาสักคนไหม นี่คือไทย
และล่าสุดเครน ถล่มนั่นก็โห
ก็นี่ไง
เสียชีวิตกันเยอะ
ก็การโกงกินนี่ไง
อืม
ก็ทำให้ทุกอย่างมันพังพินาศเห็นคาตา
และเห็นว่าก็บริษัทเดียวกันกับที่ตึกสทงถล่มด้วยนะคะ
อ๋อช่วยไม่ได้มันอยู่ที่การประมูลไม่ใช่อยู่ที่คนสร้างมันอยู่ที่คนจ้าง จ้างราคาไหน
ใช่
จ้างบริษัทอะไรมันอยู่ที่คนจ้าง
อืม แล้วก็แบบเป็นทอดๆหรือเปล่า
มันคนจ้างต้องผิดก่อน
เนี่ย อืมอืม
พวกผู้ก่อสร้างเขา ก็ทำตามแบบไง
ตอนนี้เจ้านั้นก็เละเลยนะคะเพราะว่าหลายรอบหลายงานแล้ว นะ ตามนี้นะคะ
ก็ผมว่าเราจะหวังให้ใครมาสร้างชาติได้ไงในเมื่อสร้างรัฐสภายังมีปัญหาได้
<laughs> ชัดเจนวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณเผด็จภูรีปฏิภาณนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ